สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ ราคาเหล็กวันนี้นะครับ ถ้าใครคิดกำลังจะสร้างบ้านนะครับ ต้องรีบเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ โดยด่วนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กกล่องกัลวาไนต์นะครับผม แล้วก็เหล็ก แป๊บดำนะครับ ท่อตัวนี้สามนิ้วนะครับ ก็จากคลิป ปีที่แล้วนะครับผมเคยทำคลิปราคาเหล็กกล่องกัลวาไนต์นะครับ ลงไปทาง YouTube นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ราคาเหล็กนะครับขึ้นแบบมหาโหดมากเลยนะครับ ขึ้นจาก ครึ่งต่อครึ่งนะครับ ราคาครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ตัวนี้ เป็น เหล็กกล่องกัลวาไนต์นะครับ ขนาด สามนิ้วนะครับ คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนา หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ ตกอยู่ที่ราคา สี่ร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ ย้ำนะครับ หนา หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ ราคา สี่ร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ จากปีที่แล้วนะครับ ที่ผมเคยซื้อนะครับ ก็เป็นเหล็กกล่องกัลวาไนต์เหมือนกันนะครับ แต่ซื้อปีที่แล้วนี้เป็นขนาด สี่นิ้วนะครับ คูณสองนิ้วนะครับ ตกอยู่ที่ราคาเส้นละ สามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ หนา หนึ่งจุดสอง มิลเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ สามนะครับ สามนิ้วคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนา หนึ่งจุดสอง มิลราคา ราคา สี่ร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ แพงมากๆนะครับ แล้วจะมาดู อ่า เหล็กแป้นะครับ ก็เป็น เหล็กกล่องกัลวาไนต์นะครับ สองนิ้วนะครับ คูณ หนึ่งนิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ หนา หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ ราคาเส้นละ สามร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ จากปีที่แล้วนะครับ ผมซื้อ แบบนี้เหมือนกันนะครับ ราคา ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ ซึ่งราคากระโดดขึ้นมานะครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ นี่นะครับ เส้นละ สามร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครคิดจะสร้างบ้านนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เข้าไปลองเช็คราคาเหล็กดูก่อนนะครับผม ในเว็บนะครับต่างๆนะครับ สามารถเช็คราคาได้นะครับ ตอนนี้นะครับเหล็กขึ้นนะครับ แพงมากๆเลยครับ เนี่ยผมไปซื้อเหล็กมานะครับ ตกใจเลยนะครับ ว่าราคาเหล็กโอ้โหแพงจริงๆนะครับ ผมก็เลยนำมาเตือนทุกๆคนก่อนนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเหล็กสร้างบ้านนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าผู้รับเหมานะครับ รับงานมาแล้วนะครับ แล้วไปเจอราคาเหล็ก แพงแบบนี้นะครับ ถึงกับเจ๊งแน่นอนนะครับ ราคาเหล็กแพงจริงๆนะครับ อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ มา บอกราคาเหล็กนะครับ วันนี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่กำลังคิดจะสร้างบ้านนะครับ ได้ตัดสินใจกันก่อนที่จะซื้อเหล็กนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ ติดตามรับชมได้นะครับ ผมกำลังจะ อ่า สร้างโรงเก็บของใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีทำต่างๆนะครับ มากมายนะครับ ลง YouTube นะครับ รอติดตามรับชมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ